สวัสดีครับพี่น้องที่เขาชมรายการ ครับมื้อนี้ได้เวลา ทีมล่าลำน้ำเสียวใหญ่ แดดร้อนแดดอุ่นแล้วก็สิได้ออกหาล่าครับหาอยากหากินตามวิถีชีวิตชาวอีสานบ้านเฮาครับ มาไล่มองครับ สามสิงกระทิงแรดครับ ลงทางลำน้ำเสียวใหญ่ครับ มาติดตามครับพี่น้องครับ หนาวมาหลายมื้อหลายวันแล้วครับทั้งลมทั้งแห้ง ลมก็แห้งครับแดดก็ออกวันนี้ก็ลง แดดแอมแซมลงหาปูหาปลากันนะครับ มาติดตามรับชมทีม ล่าลำน้ำเสียวใหญ่ครับมาลุ้นซอยกันครับพี่น้องครับ
โอ้คุณดอกเดียวเด้อเสียนว่าหมานอยู่ว่า ถึกตาได้นี่ถึกตาสี่ศูนย์ตัวนี่ปลา
สี่ศูนย์
ปลาตาที่ศูนย์ปลาโอ้ปลามาขึ้นมาเบิ่งให้พี่น้องเขาเบิ่งกันนะ
พูดนี่ เบิ่งขนาดนี้มันท่านปลดเลยครับนี่
เออว่าท่านปลดได้พุ่น ที่ศูนย์มัน
ปลาสี่ศูนย์เออปลายังท่านปลดเลยนี่ คุณก็แย่งเอาให้เพิ่นเห็นแหน่ก็แย่งเบิ่งก็แย่งแสกหลายถูแล้วเด้
กระแย่งแสกสามหาสี่ศูนย์
ปลา
นี่
ฝาดเดียวนี่ครับนี่
อืมโอ
เครื่องตั้งเนี่ยนี่
้ เพิ่นเสี้ยนเฮา
เออ บ่แม่นตั้งเนี่ยเครื่องนี่นี่
ก้นหมานเนาะใส่ตาใดกับหมานมันครับ
สี่ศูนย์
เออพ่อแต่อยากได้กินอยู่เสียวบ้านเฮาครับ
เออ
มามาเอาปลาขึ้นไปปลดครับ
เออ
บาทแรกก็หมานนี่ได้พี่น้อง
มา เบิ่งเบิ่ง เบิ่งของเรา
ว่าขาวสูตร
มีแต่สูตรเลยวะ
ขาวสูตรสี่เส้นหา หกศูนย์
หกศูนย์ตัว
เยี่ยมอืมสี่เส้น
ใช้บักกันใช้บักกันนั่น
ฮะ
บักตัวถือหกเส้น
ว่า ว่าอีไทยเห็นปะ
มันตกล่องตัวนี่
อีไทยมันอยู่ในหุ่นวะในร่องวะ เออนี่ว่าอีไทย เออเฮียน เทียบตัวกัน คนนี่โอ้คน ของคนเท่านี่ก็โอ้ สี่ศูนย์เนี่ยครับทำงานแล้วนี่ โอ
เพียหัวข่อย
้
คนละใส่เนาะ
โอ้ เอา อืม นั่นนี่ผู้ไล่ก็ไล่ไปเด้คุณ เสี้ยนเฮาไล่ไปโอ้ผู้นี้เพิ่นว่าประเดิมใหม่พุ่น
แย่ง สี่เส้นนี่ครับ
ก็แย่งแย่งใหญ่สี่เส้นค่าสี่เส้น
เฮ็ดจังไหนเนาะมกติ
เออ สุดยอดอีหลี นี่ครับ ปวดใส่ถุง
เราซื้อเราซื้อใส่
เสื้อซื้อน้ำตาตาถา เฮียงเกษตร
อันนี้มองไปถาติ
เออแม่นเฮียงเกษตร เด้อพี่น้องเอ้ยมันไหน
เออ
ปลาหกศูนย์ก็มีเด้อ หกศูนย์เด้อเด้อเด้อสมศักดิ์เอ้ย เดี๋ยวไปหากินแต่ทางบ่ผ้าอะไรรับน้ำเสียวไงก็มีเด้ เออ หัวหน้า สุรัตน์ทางพุ่น ค่ายนักล่าลำน้ำเสียวใหญ่ครับมาป้อมองเมื่อวานนี่ก็มาเมื่อนี้แหละครับ นำทีมงานมาสองสามคนมาจัดเลยครับพี่ขึ้นมาห่อยปวด หน้าปังมันกำลังเริ่มสูบน้ำเด้ เออ ครับ เอาติดตามครับพี่น้องครับเดี๋ยวเอาปลาไปเมียนกัน
สาวอีไทยไหม
อืม ปลาไปเมียนกันครับปลาเมียนเรียบร้อยแล้วก็ไปลงหม่องว่างไม้ตัว
ของข่อยบ่ได้ตัด
นี่ว่างแรกว่างแรก
อีสานบ้านของเฮาครับหาอยากหากินตามวิถีชีวิตชาวอีสานบ้านเฮาครับ ช่วงน้ำหลายเยอะเฮาก็กางมองกางด่างซะกันครับ หาปูหาปลาเวลาน้ำหน่อยเฮาก็ต้องคอยไต่แหตึกสอนหย่อนแหนะครับ มาลุ้นกันต่อครับพี่น้องครับอันนี้ยามอยู่นี่คือสี่เส้นหาครับ สี่เส้นหาโอ้ก็ถืก เก้าโตสิบโตอยู่ครับเป็นปลาขาวสูตรปลาขาวอีไทยปลานี่นะครับ โอ้มีปลาพอได้อยากได้กินอยู่ลำน้ำเสียวใหญ่ของเฮาครับ เอ่อหาอยากหากินไปครับน้ำหลายก็ใส่มองน้ำหน่อยก็ตึกแหครับนี่ปลาขาวสูตรครับ โอ้ขันสมสิเข้าท้ายเลยครับเนาะ บัดต่อไปเฮาก็ไปรุ่น หกเส้นครับหกศูนย์นี่เป็นมีปลาชนิดใด ออกมาเฮาก็จะไปเบิ่งตาหกศูนย์ต่อไปครับต่อกับกับสี่เส้นหานี่เป็นหกศูนย์ครับนี่หกศูนย์ยามขึ้นมาแล้วครับ โอ้เจอคอกบักใหญ่ครับคอกปลานิลครับคอกปลานิลใหญ่ หกศูนย์ครับทำงานแล้วครับโอ้ปลานิลแตกฟาร์มมาอย่างไรเนาะมาอยู่ลำน้ำเสียวใหญ่ครับ ติดตามครับพี่น้องครับ โอ้ เจ็ดแปดแม่เก้าแม่นะครับหกศูนย์ตัวนี้ ทำงานแล้วครับต้องเอิ้น ใส่เสี้ยนต่อทางพุ่นต้องหาตัวซอยแล้วครับนี่ครับ มาปลดซอยแหน่มาเบิ่งซอยแหน่บัดทีนี้ แม่นแล้วขาของใหญ่แล้วครับนี่ปลานิลครับ โดนโดนเทียงก็สิได้เจอปลานิลในลำน้ำเสียวใหญ่ ว่าเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็ไปเจอคอกปลาโดครับวันนี้มาเจอคอกปลา นิลแล้วครับหมานครับหมานครับ ในปลานิลเป็นหนึ่งไป
มันหมุนขึ้นมา
หกเส้นเฮือนดิ
นี่แหละครับ
หมุนขึ้นไปขนาดแค่
โอ้ปากโถมองข่อยขี้ไล่ก็โมตัวนี้
อืมครับได้ คู่หนึ่งตาสิบเส้น
เก่ง
ตาเจ็ดเส้นนี่ครับปลาข้าว
อืม ตัวใหญ่
รายได้ประจำวันนี้เนาะโอ้สร้างประชันเลย ปิดร้านซ้อมปิดร้านซ้อม เอาแล้วนี่มาแล้วนี่เสี้ยนต่อจัดแล้วนี่
ข้าวสองกันดิ
เจอตาแปดศูนย์นะปลาข้าว คาบดังครับปลาสองตัวนี่ก็ตีในเหล้าตัวละกิโลนั่นละ เอ้ยบางอีเก่งเหรออีเก่งตาสิบเส้นเหมือนไหม โอ้สุดยอดครับ มาหมานย่ำมือแรกเลยของเสี้ยนต่อ โอ้ยมามาขาข้าวอีกเลยครับนี่ แปดศูนย์ครับ เอ้ย
ขี้โฟงลองดีครับ
เออ แปดศูนย์นี่ครับ
เก่งมีนิ่นก็มี
ทั้งเก่งทั้งนิ่น
อืม
เออ
คักเถอะวะ
ปลานิ่นปลา
ปลาหน่อยบ่ให้เบิ่งเด้นี่เมื่อวานเนี่ย
อืมการ
ได้เวลาสมมาพาควรแล้วครับ ทีมล่านักฆ่าลำน้ำเสียวใหญ่ก็สิได้ ลาจากพี่น้อง ไปครับ โอกาสหน้าจั่งค่อยสิ พ้อพบพ้อกันใหม่เนาะครับ มื้อนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับ สวัสดีครับ